ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามครบ100,000 subscribe นะครับวันนี้ลุงเด่นมาพานาเลมากิน บุฟเฟ่ซีฟู้ดทะเลครับ ร้านประจำซีฟู้ดฟ้าใสหมูกระทะนะครับอยู่ตรงสี่แยกหมอพีระ สี่แยกหมอพีระเนี่ยตรงไปจังหวัดเชียงรายนะครับตรงไปนี่ก็โรงพยาบาลไทยนะครับก็เจอไฟแดงแล้วก็โรงพยาบาลไทยใครมันเคยมีคลิปตอนที่ผมมาฉลอง 70,000 subscribe นะครับ ก็วันนี้จะมีเมนูเด็ดขนาดไหนลองติดตามครับ ปูผมได้ปูแบบ วันนี้ปูตัวไม่ใหญ่มากแต่ผมว่าเป็นปูอย่างครับไม่เคยเจอแล้วก็มีปลาหมึกมีหอยทะเลเดี๋ยวพาไปดูครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาครบ100,000 subscribe นะครับวันนี้ก็ครบ1 ปีกับ 6 เดือนที่โรงเรียนทำ YouTube มานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับผมพาไปดูเมนูครับ หัวละ219 บาทนะครับฟ้าใสหมูกระทะนะครับแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดทะเลครับแล้วแต่ชอบมีพวก สลัดผลไม้เยอะนะครับ ตรงนู้นก็มี ลุงเด่นเคยพามากินหลายที่หลายรอบแล้วครับรอบนี้นี่เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับ มาเราจะพลาดไม่ได้คือนี่ครับกุ้งแช่น้ำปลาเขาทำให้มาแบบเป็นแพ็คเลยฮะยายเอาเลยไหม ปูม้า ก็มีนะครับปูม้า ซีฟู้ดครับ ครับเป็นเมนูยำนะครับ หัวละ219 บาทกินเต็มอิ่มแล้วก็ไม่จำกัดเวลานะครับ เดี๋ยวโรงเรียนก็จัดอันนี้ด้วย ปูอัดวาซาบิครับ ครับปูอัดวาซาบิ อาหารก็จัดเต็มให้เลยครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นผักนะเราไปดูซีฟู้ดเขาครับ ซีฟู้ด ไม่จำกัดเวลามีเตาย่างให้นะครับแล้วก็มีเตาย่างแล้วก็มีหมูกระทะโอ้กุ้งมาเยอะเลยนะ กุ้งปู หอยหวาน หอยตลับ ครับปลาหมึกนะครับยายเดี๋ยวเอานี้เอาลิงก์ไปตัวเนี้ยปลาหมึกเอาไปย่างนะครับ มากันทั้งครอบครัวครับวันนี้ แล้วโซนนี้ก็จะมี พวกซีฟู้ดครับเป็นปลา ก็โอเคนะ219 บาทครับนี่ครับ โอ้จัดเต็มให้เลย ปลาดอลลี่ อันนี้คนโรงเรียนชอบกินอะไรแมงกะพรุนนะครับ หอยปลาหมึก โอ้เยอะเยอะพอประมาณครับเดี๋ยวเราติดตามเลยครับครับมาแล้วครับปูเมื่อกี้มาผมไม่จะได้ปูอย่างไปนี่ครับ ปูม้า ตัวนี้ครับเขาไม่จำกัดนะเอากี่ตัวก็ได้แล้วแต่วันนี้มาถือว่าได้กินปูครับ ครับ เด่นชอบปู มาเป็นพวงเลยครับกินปูคนเดียว1 กิโลนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วมั้งเนี่ยครับ ลุงเด่นนะ ครับจัดไปเลยปูนี่ครับ ว้าวเดี๋ยวเราติดตามครับ บรรยากาศครับ ครับผมมานะครับ ปูกุ้งปลาหมึกแล้วแต่ชอบนะครับบุฟเฟ่ตามสบายเลยครับ โอ้ยมามือตึกตือนี่มาเย็นอยู่เด่นใกล้ครับมาฉลองกับนาเล ปลามากินบุฟเฟ่ทะเล ซีฟู้ดไปครับลุงเด่นมากินเยอะกินปูเห็นกิโล กุ้งโลปลาหมึกเห็นโลพอ <laughs> มันต้องกินหมู
200
มากินหมูก็เบิ่นเนาะ
โอ้คุ้มบ่คุ้มนี่
ครับหมูกับหมูคุ้ม219
แค่นั้นแหละ
บาทจัดเต็มนะครับวันนี้ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับรอข่าวแป๊บนึง ครับ
บ่คือนี่แม่นอยู่มัน
มานะครับ ปูม้าลุงเด่นก็กินสักกิโลพอนะครับนี่ครับ
เรียนมา เด็กเรียนนี่มันอาจจะ
แล้วก็มีปูนี่ผมยำ
บ่เน้นแล้ว
ไม่รู้จักชื่อผมเคยกินแต่ว่าเนื้อแน่นมากเอานี่เอาไปยำนะเลยเนาะ เอาไปยำแบบยำมะม่วงยำอะไรอย่างนี้ปลาปูตัวนี้
อันนี้ก็บ่เป็นแหล่งเรียนรู้แม่นเกี่ยวกับ
เดี๋ยวรอเขา รอเตาแป๊บหนึ่งนะครับ
อาหารทะเล
นะ นี่นะเนาะ น่าจะเอาไป ทำเป็นยำมะม่วงยำพวกนั้นน่าจะอร่อย กุ้งเผาเดี๋ยวรอเตานะครับ เลย ปู ลูกเรียนเอามาต้มตัวมึกเนี่ยอย่าไปลวกนานนะครับ กรอบๆเลยครับนี่แล้วก็ซีฟู้ดเรา นี่ครับ มันไฟมันมาแห้งตัวใดนะ เดี๋ยวรอชิมดูครับ น้ำจิ้มนี่ต้องผสมแบบเข้มข้นผสมทุกอย่างลงไปเลยนะครับ ชิมดูปลาหมึกนะครับ อันนี้หมึกใหญ่นะลุงเด่นเอามาฉีกกระใส่แล้วก็มาลวกเอง ชุบ จิ้มซีฟู้ดเลยครับ นั่นเลยจัดเลยเดิมรอเรามันห้อนยาตีนี่ยาวไกลครับ
เพราะท่านในโฮว่าปูตัวนี้มันต้อง
รสชาติเป็นยังไงวะชิมเลยครับ กรอบกรุบ กรอบมากนะครับ กรอบ ครับใส่เข้าไป เอาชิมกันหน่อย เดี๋ยวสลองกับนั่นเอง ยายกำลังกินมืดหน่อยหนึ่งบรรยากาศดีครับแต่ว่าปูกำลังจะสู้ละของโรงเรียนได้แล้วเนี่ย <laughs> กินดูครับ นะเลยเอาไปหน่อยครับจะโบกเป็นยาฆ่าเชื้อเพราะว่า
ฉลองให้ครับลุงเด่นมาเนี่ยลุงเด่น
มากิน ขอบคุณ
ต้อง
เพื่อนๆครับ
ขอบคุณ
100,000 subscribe นะ ก็รอเจอ YouTube 2017 รอวันทุ่งกับลุงเด่นพอไปเอฟตังเอลตรงไหนกันต่อ <laughs> ขอบคุณครับ ครับชิมดูเลยก็มี ชิมอย่างนี้เนาะ เฮ้ยอันนี้ก็จะกินอันนี้ นี่ก่อนจะถ่ายคลิปนี้ จัดไปกันเยอะแล้วนะอันนี้มึกครับ ปลาหมึกจริงๆถ้ามาบางส่วนเขามีเตาเผาเตาใหญ่ๆเผานะครับนี่เป็นสายแล้วแต่ว่าจะกิน แล้วแต่ว่าจะกินหรือว่าเขาจะไปเผาหรือไปย่างก็แล้วแต่ สมมติว่าจะกินเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา ถ้าคนชอบกุ้งแช่น้ำปลา จุ๊บนี่นะ กุ้งนี่ก็เยอะนะครับดึงมาปุ๊บ แกะลวกมันน้อยแต่ว่าถ้านิยมแบบถ้ามันสดมันเป็นบางรอบที่เปิดเอาออกมา ถ้ามันสดจริงๆเขาก็เอาจุ่มน้ำห้อนจุ๊บ จุ่มน้ำห้อนปุ๊บ แล้วก็ หมกฆ่าเชื้อให้มันซุกให้มันเหลืองให้หน่อย กินนั่นเลยกินเลย
อืม ยกซดเลยอย่างเงี้ย
มีหอยหวานมีหอยหวานมีกุ้งมีปูปลาหมึก เดินชิมนี่ครับ กุ้งนะครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดทั้ง3อย่างโรงเรียนใส่ผสมกัน3อย่างแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกซับ เนี่ยชิมดู
ตามด้วยวาซาบิ
ครับตามเลยอันนี้วาซาบิเนาะ
โอ้กุ้งตัวโตเลย
อะไร จริงๆโรงเรียนมากินบุฟเฟ่ซีฟู้ดนี่ถ้าบัตรจำกัดเวลาเนี่ยร้านกล้าเขาอาจจะขาดทุนนะแต่ก็ถือว่าโปรโมทร้านให้เปิดแล้วกันนะครับเพราะว่านี่ ตามนี้ครับ นั่นเลยเดี๋ยวให้นั่นเลยกินนี่คนละอันนั่นเลยเนาะเขากินคนละอันคนละอันมาเดี๋ยวชี้ขึ้นเลย
สาย
เดี๋ยวคนละอัน มัน เขาไม่ได้ซอยมาเขาให้มาแบบนี้ผมก็ต้องกินแบบนี้นะ ครัวบ้านทุ่งครับมัน ก็ถ้าไปเหยียมอายกันก็ไม่ได้กินสักเทื่อ มาฉีกกินเลย
โอ้โหอันนี้ก็
ปลาหมึกปูนั่นเลยจัดเลย
ปูเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้นนั่นเลยชิมกับคนละสายนี่ สาย
สายเบ็ด
นี่ เอานั่นเลยลวกกันนะ น้ำกำลังเดือดๆครับ
จุ่ม
ลงเดือนกับ
จุ่มว่าสะดุ้งอ่ะเนาะ
สะดุ้งบอลงเดือนกับตืดคนละสายครับโอ้โห ลงเดือนได้สายยาวหน่อยครับอันนี้ ไม่ได้เอาเปรียบนะนี่อันนี้ไม่ได้เห็นเดี๋ยวเอาแกดูครับ
อืม น้ำจิ้มนี่ลุงเด่นนี่เฮ็ดได้แบบ ได้อรรถรสมากเลย
โอ้ยของลุงเด่นมั้ย
สูตรผสมพิเศษ
ครับ
สูตรรวมมิตรของลุงเด่น
สุดมันของลุงเด่นจะรวมหน่อย
อืม
นี่ครับ ม้วนๆกันกินกันไปก็ดีใจตัวจุ๊บใส่จุ๊บ จุ๊บ นี่นั่นเลยใส่ไปอีก มันกรอบครับ
อ่าลุงเด่นของผมนี่โอ้คงจะโอเคแล้วเนี่ย
ไหน ไหนครับนั่นเลยจัดเลยครับ
เออเดี๋ยวจะเนี่ยนะ
จัดเป็นสายเลยเนี่ย
เนี่ย อืม
นี่ครับจัดเป็นสายไปเลย จุ๊บนี่น่ากิน
ครับ แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ใดก็ได้ตึกเสือเหนือใต้อยู่เกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอล <laughs> ทั่วโลกแซ่บน้ำกันครับวันนี้
น่ากินมากเลย <laughs> น่ากินนะ นี่เดี๋ยวแต่โรงเรียนแล้วเด้อ
อืม
มันจะกรุบกรอบกว่ากรุบกรอบโอ้ว้าว
ลวกวัสดุเนี่ย
อยากให้ทุกเหมือนเนาะ
โอ้ลวก
จูบ จูบแล้วก็โรงเรียนกิน เนี่ยเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวไหม เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยครับแต่มาสุกแล้วนะ นี่ครับ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดผมจะผสม3อย่างร้านเขามีให้3อย่างโรงเรียนใส่3อย่างเลยแล้วก็ ใส่ป๊อบก็ คนหน่อย โอ้หนวดปลาหมึกอะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันมีหน้าที่อย่างมันหาอะไรมูเนาะ
ไอ้ตัวนี้แหละตัว
ในตัวของปลาหมึกมันเป็นแบบอะไรมันเวลามันหลบหนีนะ
สาย สายของมันเนี่ยตัวรัดเหยื่อรัดหยังตัวไปจับเหยื่อตัว
นะครับ เนาะ มันอาจจะรัดเหยื่อรัดอย่างนี้นะ กินดูครับ ผมไม่มีคำพูดเป็นอธิบาย นี่หนวดอีกอันหนึ่ง ไม่มีคำพูดที่จะอธิบายได้
ในที่ชอบ
นี่ผมมีให้เยอะร้านนี่นะ
อืม
กรอบกรอบ สาม
นี่ครับไข่ไข่ทั้งนั้นเลยดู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 โอ้โห
สะใจ วันนี้มันเป็นความสัมพันธ์กันเลยคิดถึงครอบครัวคิดถึงนั่นเองกับความมีความสัมพันธ์มา จริงๆผมลืมเปิดบินเก้านะ <coughs> ผมมีบินทู มีบินทูอยู่พันเดี๋ยวเอาไว้กินกับ จุเนื้อรอบเนาะ น่ากินน้ำรอบดีกว่าวันนั้นอร่อยดีอะ นั่นเลยอย่างเงี้ยแบบสูตรแต่วันนั้นอ่ะ <coughs> รู้เลยทำเสีย มันเป็นอย่างนั้นผมเนี่ยเพี้ยแตกเนาะ
อ๋อ
เนี่ยเพี้ยไปแตกใส่หน้าไปเนี่ย
แก้เมื่อเหลืออาจเดี๋ยวต่อไปอาจจะโหดกว่านี้น้อยนะ
สุดยอดเนาะ หอยแครงหอยหวานมีเลย ปูก็ไม่ใช่เหลือน้อยๆนะครับ ยังเหลือกันแล้วแต่ใครจะกิน ครับ
ไปชี้ตรงนั้นก็ได้เดินไปชี้
นะบางๆหน่อย
ว่าพี่
อืม น้องเด่นเอาอีกสัก
นี่
บึดหน่อยเนี่ยสักเบรก
ครับ ขอบคุณครับ
ครับจะได้แซ่บๆน้ำกัน
แต่น้ำกันได้เพื่อนๆ ถ้ามากินหมูกระทะหรือบุฟเฟ่หรือซีฟู้ดเนี่ย <coughs> มันก็ต้องมียาฆ่าเชื้อเนาะนิดนึงแล้วก็ เมื่อกี้นั้นเลยเอาโซดาก่อนเลยแบบ น้ำเอาโซดาว่ะ โรงเรียนก็ว่าเออจริงๆอะถ้ามันอาจจะ แต่เราไม่ได้หวังว่าจะมากินของเขาจนแบบหนักหนาสาหัสนะคือว่า
ต้องให้ตะลมตะไลนะ
เราก็มาแบบเอาบรรยากาศหนึ่งแล้วก็
สร้างสีสันให้เจอ
สร้างสีสันแล้วเราก็ต้องการกินแบบว่า มันอิ่มแบบบ่อืด ข้อเสียของการมากินซีฟู้ดถ้าสมมติว่าคนกินแล้วแบบกินเยอะ ตอนกลับบ้านครับมันเป็นอะไรนั่นเลยมันจะ
ประอืดประอม
ผมถ้าผมขับรถมันขับรถมันจะพื้นอมแต่ผมไม่ เคยมาแต่ก่อนมากินแล้วนะกินแล้วแบบผมมันเหนื่อยกลับ จากอำเภอเวียงเชียงรุ้งผมก็นั่นเลยอยู่กันนะครับแล้วก็ กลับบ้านนี่ก็ประมาณกิโลขนาดนั้นเลย
30 กว่าโล30ประมาณ34 35โลได้
ประมาณ แต่ว่าถ้าไปทางลัดก็
สาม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 
ประมาณ 30 โล
สาม 30โลไม่30โลไม่ต้องคิด
ครับ ครับ
เขตคิดเกิน แต่บางคนนี่ก็ กินก็ต้องระวังว่าบางคนนี่อาจจะพิษอาหารทะเลเป็นบางชนิดบางคนอาจจะพิษพวกอะไรก็ต้อง
อ่าใช่
ต้องรู้ตัวเองด้วย
รู้ตัว
ชี้ไหม
แล้วลวกเลย
ซูชิกินไหม
น้ำร้อนๆลวก
กินไหม
อืมโรงเรียนไหน
โอ้ยายเอามาให้แล้วครับยายเอาปูมาให้
กินละเอียดไหม
ก็ ผมก็บอกว่าขอกินปูกิโลหนึ่งก็ ขอกินปูสักกิโลหนึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้กินสักตัวแล้วเดี๋ยวแต่ว่ารอจังหวะมันย่างแต่ว่าลุงเด่นกำลังสวยหมึกมันอร่อยอยู่หมึกมันหวานดี
หวานไหม
หวานดี ปูมาเขาเสิร์ฟตลอดครับร้านนี้มาไม่ผิดหวัง แต่หลังๆมาคนเริ่มน้อยผมไม่เข้าใจว่าคนเริ่มน้อย ของเขาเยอะนะของเขาดีนะ จุ๊บจุ๊บ หมึกลวกเหมือนมันกัน มีแฟนคลับทักมาว่าลุงเด่นกรุงเทพยังไม่มีราคานี้นะกินขนาดนี้อ่ะบ่มีว่ะ
เผ็ดก็
เมื่อกี้ผ่านมาแล้วที่
อ๋อลอตเตอรี่จำเอาดิครับ
อะไรเผ็ด
นี่ครับ นี่ดู จิ้มกับเนี่ย มีคนทักมาว่าลุงเด่นอยู่เชียงรายกินบุฟเฟ่ดูดิดูปูเหรอกล่องเขาพวกคนอ่ะ กรุงเทพยังบ่มียังบ่มีแบบนี้จริงๆผมก็ไปทั่วประเทศเหมือนกันแต่ผมก็งงว่าร้านนี้เขาขายได้ยังไง เดี๋ยววันหลังต้องไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านแต่ถ้าลุงเด่นเดานะครับก็คงจะร้านนี้แปลว่า เขานำอาหารสินค้า เขามีตู้เย็นเขามีรถพ่วงเขามีอะไรเขานำอาหารมาขายภาคเหนือ แล้วเขาก็เลยเอาอาหารมาขายอันนี้ความคิดผมส่วนตัวผมนะ เพราะว่าปกติ มากินแถวนี้มันไม่น่าจะราคานี้หรือว่าต้องจำกัดเวลา อันนี้กินจนปะโท
บุฟเฟ่ต์กินจะตายเลย เอายันเป็ดกินร้าน ขออย่างเดียวคือกินให้หมด
ครับ ขออย่างเดียว เอาของเขามาต้องกินของเขาให้หมด
มาเอามา
ครับ
แต่ชงแต่ชงกันนะเป็นมานอน
ดูโรงเรียนมาแล้วครับ
เขาเป็นวันเขาเป็นนอนโรงแรมเขามากินบุฟเฟ่ต์อ่ะ
ปลาดู บางตัวเจอไข่ที่มันเป็นปูเฮ้ยไข่ที่มันเป็นปูอ่ะ
เดี๋ยวชมตาเรียกันนะเดี๋ยวสิกันนะ
มีไข่แดง
จะมานอนเด้อ
มันห่อนะครับ
โรงแรมเด้อ
200ก็คุ้มนะเพราะว่า
ไหนจองหรือยัง
บอกว่า
200 219 บาทก็คุ้มนะ
จองโรงแรมยัง จองโรงแรมตาเล่ยัง
ก็เลยบ่ค่อยนอน ก็เลยบ่ค่อยนอน
นั่นเลย นี่ก่อน
อืม นี
โอเค่ โอเค
โอ้ตัวนี้สดดีใสดีเลยมันอาจจะย่างเลยแต่ก็ อือหือ
แซ่บปะ
เดี๋ยวได้แกงให้ดูอิ่มแล้วว่ามันเป็น เนื้อปูแต่ไม่ต้องห่วงปูมันมีเยอะกินแบบ
บอกเนาะ
ก็สดดีนะแต่กุ้งนี่ค่อนข้างสดกินสดๆได้เลยเนี่ย
เมื่อกี้เรียนจัดเต็มแล้วครับเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลาได้เลย อือหือ
ทอด
เดี๋ยวต้อง ช่วยน้ำจิ้มหน่อย อือหือ
<laughs> อร่อย
เออ
มีความกินอะไรเนี่ย
นั่นแหละกินเลย
อืมเอาไว้ข้างๆเลย
กุ้งเผาก็เผาเต็มอยู่
นี่ก็จับไปไว้พุ่น
เดี๋ยวนี้ชอบปูเนาะ
กุ้งไทยทั้งนั้นเลย
เนี่ยกินแล้วกันแล้วเรียกกินกันไปกินกันพูดกันไปบรรยากาศ มันสุดยอด
เจ้าปูเยอะ
เจ้าปู ยายบอกมีใครกินปู ไม่มีใครกินเลยก็ยาย มีแต่ปูเลย
มาเน้นกุ้ง
กุ้งแต่ว่ากุ้งมากับเซิร์ฟหาแต่ว่าปู แต่ว่าถ้าเป็นผมผมชอบกินปูนะ ผมบอกลุงเด่นนี่ชอบกินปูมากกว่า ตอนไปเอาส่งเขาอู้ตัวนี้ตัวใหญ่ พอ นี่มัน คุ้มแล้วในตัวเนี่ย อร่อยมากนะครับ ร้านนี้ มาเจียงไฮ้ครับอยู่แยกหมอพีระ ก่อนถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
อืม
เขามีหลายสาขาโอ้โห
บอกข้างหน้า
สดอ่ะ คุ้ม
จองโรงแรมไป นอนโรงแรมไหน
นั่นแหละตัวใหญ่นั่นเลยนะ
ฮะ
เต็มเต็มเลยวะนะ
คือไกลพูดอ่ะไปจองยักษ์หรอ
เดี๋ยวย่างต่อ นี่เอาปลาย่างตัวหนึ่ง
ไปน้ำแน่
นะครับปลาย่าง
เออ พอดี
กินได้ย่างโดย
ไปทะเลน้ำบ่
เบื้องหลังของการได้ทำของการกินเนี่ยอาจจะก็อู้กันไปกินกันไปเรื่อยๆมันก็ใช้เวลามันเป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าการกินก็อาจจะที่ว่านี่
ไปทะเลพร้อมทะเลบ่ขึ้น
แต่ว่าเนื้อหาสำคัญว่านี่ผมก็จะพานาเลมากินบุฟเฟ่ซีฟู้ดทะเลเนาะนาเลเนาะแล้วก็
ไป
ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆแฟนคลับทุกคน
อืม
ที่ว่าให้กำลังใจน้องเรียนกับครบ100,000 subscribe นะครับ ใครไม่เอาเชียงรายอยู่จังหวัดไหนก็ช่างครับใจเข้ามาเที่ยวเชียงรายไม่เอาเชียงรายกับมาแวะหาน้องเด่นก็ได้
มือใส่ชุดนะไป แสดง
นาเลก็เป็นเรื่องของอยู่แถวบ้านครับ standby ตลอด
เตรียมไว้แล้วกะ ไม่ได้โอนมา
รีบเริ่มรั้วละ
ไปแสดงท่านบ่
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับเดี๋ยวกับลุงเด่นกับนั่นเลย
โดยเฉพาะใครผู้ใดชอบบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง
แต่ว่าต้องเน้นลูกทุ่งหน่อยผมเขาก็จะอยู่กันแบบ
เออต้อง
อยู่กัน
แล้ว
ก็คือต้องบรรยากาศแบบบ้านทุ่งจริงๆครับ
เพราะว่าชีวิตบ้านนอกอยู่แล้วคล้ายๆอยู่
โรงเรียนตื่นสาย
คนชนบทอยู่แล้วพุ่นน่ะ
ครับ
เออ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ลุงเด่นกับนาเลก็จะช่วยต่อปูยังเลยทำยังทำเยอะนี่ครับนี่กับชมพู
คือบ้านต้องตื่นแต่เช้า
นี่โอ้โหนี่เหรอ ครับก็ถือว่าถ้าไม่เอาเชียงรายใครมาเที่ยวเชียงรายก็ ทักข้อความทาง Facebook ผมมาได้ว่าลุงเด่นร้านนี้อยู่ตรงไหนหรือว่าถ้าอ่านกับพิมพ์ใน search ใน Google เจอครับฟ้าใสหมูกระทะ สาขานี้อร่อยก็ถือว่า
บนเขาไปยังอ่ะ
โอเคครับและในการปรุงน้ำจิ้มมันมี3รสมีซีฟู้ด มีซีฟู้ดมีซุกี้มี สีแดงๆผมว่าแต่เนี่ยเวลากินครับเอา1 2 3ผสมกัน แล้วก็เอากระเทียมซับที่มันเบะมันทำให้กระเทียมซอยละเอียดนะครับแล้วก็พริกป่นพริกอย่างวะ
พริกสดเลยพริกปั่นพริกปั่นพริกสดพริกสด
พริกปั่น อ่ะเอามาผสมกันบีบมะนาวสักนิดนึง
พริกสดปั่น
ใส่ว่าอร่อย เนี่ยถ้าลุงเด่นกินอันนี้ครับก็คือว่าจะมี3สูตร
เออ
อิ่มเหรอ
น้อยเรื่องน้อย
นั่นเลยจัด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 เลย อร่อยกันมาก
โอ้ยกินซะเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ แล้วก็ใครไม่เอาเชียงไฮ้ก็แวะไม่เอาหาโรงเรียนได้นะแล้วก็ใครไม่เอาเชียงไฮ้ก็ลองมาชิมร้านนี้ มีบ่มีเวลามาปอกับแวะมาชิมร้านนี้ได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ สุดยอดร้านนี้อร่อย
เจ้าของร้านเขาบ่ได้มาเงิน
สุดท้าย